ครับ สวัสดีครับผมบีพัศรุตครับ เรามาพบกันอีกแล้วครับผม วันนี้ ผมนะฮะจะมี ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับ Mitsubishi Triton ปี 2019 นะครับ เป็น New Triton นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธ Terminal นะครับ 21 นครราชสีมานะฮะ วันนี้ผมเอาตัว GLS นะครับมา ให้ทุกคนได้ทราบนะฮะ ได้รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 819,000 บาทนะครับ จะมีทั้งหมด 5 สีนะฮะ สีขาว นะครับ สีขาวนะฮะ เป็น White Diamond เป็นสีใหม่นะฮะ แล้วก็ Starling Silver นะฮะ บรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็ Graphite Grey นะครับ เป็นสีใหม่ด้วยนะครับ Sunflare Orange นี่สีใหม่นะฮะ แล้วก็ Jet Black Mega ก็คือสีดำนะฮะ มีทั้งหมด 5 สีนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าเลยครับ ด้านหน้าตัวนี้นะครับ ออกแบบใหม่แบบเขาเรียกว่า Advanced Dynamic Shield Design Concept นะฮะ กันชนสีเดียวกับตัวรถ ตัดกับเส้นโครเมียม และกระจังหน้าสีเงิน ดูสปอร์ตมากขึ้นครับ ตัวนี้แตกต่างจากรถกระบะทั่วไปนะฮะ มาดูที่ไฟหน้าเลยครับผม ไฟหน้าเป็นแบบ Projector by LED นะฮะ ไฟส่องสว่างกลางวันนะครับ เห็นไหมฮะ คือไฟ Daylight นะครับ ไฟส่องสว่างกลางวันนะครับ แบบกระจังหน้าใหม่นะครับ คือดูฝากระโปรงนะฮะ ฝากระโปรงก็ใหม่นะครับ ฝากระโปรงใหม่นะฮะ แตกต่างจากรุ่นเดิมนะฮะ กระจังหน้าใหม่นะฮะ แผ่นกันกระแทกด้านล่างนะฮะ ใหม่นะครับ เห็นไหมฮะ ใหม่เหมือนกันนะครับ ดูไฟเลี้ยวนะครับ นะฮะ ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกนะฮะ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันนะครับผมนะฮะ ตามมาดูนะครับ แม็กนะครับ แม็กอลลอยนะครับ ขนาด 17 นิ้วนะฮะ ยาง Bridgestone 245 นะครับ แล้วก็บันไดข้างใหม่นะฮะ ทำให้สูงขึ้นนะฮะ แล้วก็เรามาดูที่ กระจกมองข้างใหม่เหมือนกันนะฮะ ใหม่นะครับ กระจกมองข้างนะครับ จะมี ระบบไล่ฝ้านะครับ ไล่ฝ้ากระจกมองข้างเมื่อกดปุ่มไล่ฝ้ากระจกมองข้างก็จะทำงานพร้อมกับไล่ฝ้ากระจกหลังทำงานที่กระจกมองข้างสองข้างนะฮะ จะปิดอัตโนมัติภายใน 20 นาทีนะครับ บันไดข้างนะฮะ ออกแบบ ใหม่เพื่อให้ เพิ่มพื้นที่การขึ้นลงรถมากขึ้นนะเห็นไหมฮะ รถมากขึ้นฮะ คือปรับตำแหน่งให้สูงขึ้นจากเดิมเพื่อช่วยให้ขับบนเส้นทางทุรกันดารได้ง่ายขึ้นนะฮะ นะครับนะฮะใหม่นะครับ มาดูนะครับรูปร่างของมันนะฮะตัวนี้ไฟท้ายใหม่นะครับเห็นไหมฮะ ไฟท้ายใหม่นะครับ ฝาท้ายใหม่นะฮะพร้อมสปอยเลอร์หลังนะครับเห็นไหมฮะ พร้อมสปอยเลอร์หลังนะครับ มือเปิดฝากระโปรงมือเปิดฝากระบะท้ายนะครับเห็นไหมฮะใหม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมฮะ มีกล้องหลังด้วยนะครับ กล้องหลังนะฮะ ตัวนี้รุ่น GLS นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ คือมันมีทั้งหมด4รุ่นนะฮะรุ่น GLX รุ่น GLS รุ่น GT และ GT Premium นะฮะ ตัวนี้เลยนะครับสปอยเลอร์หลังนะฮะ ไฟท้ายสวยนะฮะออกแบบใหม่นะครับ ลงตัวเลยทีเดียวนะฮะเรามาดูด้านในครับว่ามันจะเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะฮะ โอเค ปี 2019 นะครับ New Titan นะฮะ โอเค เรามาดูเลยฮะ ตัว GLS ตัวนี้นะฮะกุญแจจะเป็นรีโมทธรรมดานะฮะไม่ใช่ Push Start นะครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะฮะ นะครับเห็นไหมฮะเบาะผ้า ด้าน ประตูด้านข้างนะครับตัวนี้เลยนะฮะ แล้วมาดูที่ฐานเกียร์นะครับ นี่ก็จะเป็นด้ายนะครับ ด้ายจริงๆนะฮะแล้วก็มีหนังนะครับ มีหนังนะฮะ ฐานหุ้มเกียร์ ฐานเกียร์นะฮะ เข้ามานะฮะ ควบคุมเครื่องเสียงด้วยพวงมาลัยนะครับปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์นะฮะ นะครับหน้าปัดใหม่นะครับ แอร์ออโต้นะฮะตัวนี้ตัว GLS นะครับเครื่องเสียงนะครับ DVD DVD MP3 Bluetooth USB นะครับ ตัวนี้นะฮะถุงลมนิรภัย2ใบนะฮะ นะครับ แต่จะมีมาใหม่นะฮะ เดี๋ยวก่อนดูก่อน ตัวนี้ช่องUSB นะครับแล้วก็เห็นไหมเนาะ USB แล้วก็ HDMI นะฮะ เข้ามานะครับ เกียร์นะครับ ปุ๊บเราดูด้านหลังกันเลยนะครับ โอเค อ่ะด้านหลังมีมาใหม่แล้วฮะ ตัวนี้ช่องใส่นะครับอาจจะใส่ของใส่มือถือ หรืออะไรก็ได้นะครับ เป็นช่องใส่ของใส่มือถือวางไว้ใส่ นะครับแล้วก็ตัวนี้คือ ช่อง USB นะฮะ2พอร์ตเลยให้เรานะฮะ นะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเคครับผมงั้น ตัวนี้ก็เป็น รุ่น GLS นะครับ มาดูด้านหน้านะครับ โอเคด้านหน้าเต็มๆของมันนะฮะ โอเคครับวันนี้นะครับ ก็ถ้าท่านใดอยาก สอบถามรายละเอียดนะครับสามารถ โทรหาผมได้ครับเบอร์ 089-722-1891 นะฮะหรือว่าแอดไลน์มาก็ได้ครับเดี๋ยวผมลง QR code ไว้ข้างใต้นะครับเนาะก็อย่าลืมนะครับ ลองก็มีในเพจ Mitsubishi Pasarut โคราชด้วยครับลองเข้าไปติดตามดูครับ ดูรุ่นดูราคาได้ครับดูโปรโมชั่นได้นะครับ แล้วก็ ถ้าท่านใดอยากจะไปชมนะฮะก็โทรหาผมก็ไปชมไปทดลองขับนะฮะโทรหาผมก่อนได้ครับนัดทดลองขับได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ครับ ผมบีพัศรุตครับก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ